ป้าปาป้าปาบอกให้เอามาเลี้ยง
ไปโรงเรียนนะคะ เจอเพื่อนเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเขาไปเจออะไรมาเงี้ยหรือว่าเพื่อนมีสัตว์เลี้ยงอะไรหรือเปล่าเขาถึงอยากเลี้ยงไก่เลิกเรียนมาอาจจะเดินไปอุ้มมาเล่น ที่บ้านมีไก่เยอะอะค่ะแล้วพอดีเลิกเรียนมาน้องก็จะเดินไปบ้านไปบ้านไปบ้านตาค่ะบ้านตาเขาจะมีไก่เขาก็เลยเดินไปอุ้มไก่มาไก่มันเชื่องค่ะอาจจะเดินไปอุ้มมาเล่นอย่างเงี้ย เกือบทุกวันค่ะชอบเขาชอบไก่ค่ะแบบว่าไม่ค่อยกลัวสัตว์เท่าไหร่ค่ะจะจับจะจับสัตว์จับอะไรเงี้ยคือเขาจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ไปโรงเรียนนะคะ เจอเพื่อนเยอะแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบว่าเขาไปเจออะไรมาเงี้ยหรือว่าเพื่อนมีสัตว์เลี้ยงอะไรหรือเปล่าเขาถึงอยากเลี้ยงไก่ที่บ้านเขามีแบบว่าพ่อกับตาเขามีเลี้ยงไก่ชนไว้ค่ะมีพักนึงเขาเล่นไก่ชนกันอยู่แล้วทีนี้น้องก็ชอบ ไปอุ้มมาอุ้มเล่นอย่างเงี้ยค่ะเห็นพ่อก็เช็ดน้ำไก่อะไรแบบนี้เขาเลยคงจะชอบอะค่ะ